ข้ามฟรีกันบ้างครับอีกหนึ่งเหลี่ยมของเอาเงินนะครับ
ก็เป็นการแลกข้ามฟรีสไตล์นะครับ
ก็เป็น
ระหว่างทางด้านของพี่สาครกับทางด้านของ
เล็กน้องเล็กนะครับมาแลกข้ามฟรีสไตล์กับสาครนะครับฝั่งนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับเสื้อสีส้มนะครับ
เล็กเอาเงินนะครับ มาดูนะครับว่าข้าม sunback นะครับ ฝั่งที่ด้านหลังนี่ถนัดลูก เตะ sunback นะครับสำหรับพี่สาครส่วนฝั่งโน้นก็มีเตะเต็มรอบแล้วก็ครึ่งรอบนะครับสำหรับทางด้านของ
0-2นะครับ ผมเปิดไม่ค่อยดีครับเอาครับแต้มแรกของเอาเงินครับ ไล่มาครับเป็น 1-2นะครับ
เกมเสิร์ฟนี่ก็ถือว่า เกมเสิร์ฟที่ดีนะครับ เป็นเจ้าสนามมีความคุ้นเคยกว่านะครับ
ซันแบ็กกับปะทะเต็มรอบนะครับ
ทาง พี่เล็กก็ถือว่าเป็นระบบทีมเวิร์กนะครับ work ด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยก็ว่าได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เตะด้วยกันบ่อยนะครับ
สกอร์ 1-2ครับ
แต่ก็ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ
มาครับน้องนิกโอ้ต้องคุมเลยครับ
1-2 สำหรับเอาเงินตามหลังนะครับ
สาครเตะไปติดเกี่ยวครับ
โอ้โหทางด้านของเล็กนะครับ
ยังไงครับเล็ก
ยังเหนียวนะครับแก้ข้ามมาเข้าหน้าสายน้องนิกยกป้อนเข้าไปที่สาคร
แตก ข้ามมาก่อนครับน้องนิก ลำเลียงเข้าไปใหม่ยกเข้าหัวแล้วครับเตะติดเกี่ยวครับ
เตะไปพี่แหบเกี่ยว ยกหลังเท้านะครับลูกนี้
แยบเอามา
ตีหัวแก้มานะครับ
ตีแก้มาครับ
ยังเปิดได้อยู่นะครับพี่สาคร
ลกขึ้นไปครับ โอ้โหขี่ดาบครับโอ้โห
เตะโอ้โหเตะดีนะครับ เล่นถิ่นเหย้าของตัวเองนะครับ สนามเหย้า
มีเหนื่อยแน่นอนครับวันนี้นะครับ
ตอนที่ดีนะครับ ข้าววิกเซอร์กันด้วยนะครับ2-1นะครับ
2-1 ครับ
เสิร์ฟขาดไปหาทางด้านของเล็ก
มาที่เล็กครับ เล่น
เปิดไม่ออกต้องลากนะครับ
เองครับลากไม่ออกครับน้องนิก
มาให้เอ้านิก 1-2 แก้ข้ามนะครับพี่แหบยกป้อน
ยังงัดหลังเท้าขึ้นมาก่อนครับสาครแปะแก้ไปก่อนครับ ยังไงครับ
control สวยพี่มา
เคลียร์ครับ โอ้โห
เรียบร้อยนะครับ จังหวะการเวอร์การตามน้ำนี่ก็พอๆกันสูสีนะครับพี่สะครก็เวอร์ดีนะครับทางด้านของเล็กก็เวอร์ดี
เปลี่ยนส่งนะครับ เอาละครับตั้งสมาธิกันหน่อยครับ
แต้มนะครับ 1-2 เอาเงินตามหลังนะครับจี้มาหาพี่สะครเอาเปิดไม่ออกเปิดไปไหนเอ่ยเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ
1-2 ครับ มาที่สาครเปิดหัวครับยังไง โอ้โหลูกเสิร์ฟมันแรงนะครับ เอาละสกอร์ครับ
ถ้าพูดถึงนะครับระบบ
2เท่ากันครับ
พื้นเกมรับนะครับ ฝั่งนี้จะมีพื้นคนเดียวคือน้องนิกนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็สูสีนะครับพื้นพอๆกันนะครับสำหรับทางด้านของเล็กเอาเงินกับทางด้านของพี่แหบ
สาครเปิดหัวครับ ดูน้ำนิกโรยขึ้นไป
ก็ดูที่จังหวะการป้อนเกมนะครับ
เขี่ยได้นะครับ
ว่าน้องนิกกับพี่แหบนะครับจะ2-2นิกนะครับเจาะเข้าช่องกลางไปเปิดสวยนะครับ
2 เท่ากันครับน้องนิกเสิร์ฟไป ยกขึ้นมาสวยครับ
ยกเข้ามาจังหวะไม่ได้นะครับโดนน้องนิกเกี่ยวพี่สาครเตะขาดยาวนะครับ
ตีหัวครับลูกนี้ ติดเกี่ยวเหมือนกันครับเข้าช่องกลางไปครับดูเล็กต้องขึ้นเตะแล้วครับโอ้โหตีหัวไม่กินครับ
ยังเกี่ยวนะครับไหลเข้ามาน้องเล็กเอาแล้วอาวุธถนัดนะครับ หนักๆแรงๆลงแล้วนะครับ
เอา
เตะ มีพื้นนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
2 เท่ากันครับ
บอลอยู่ที่ 2-2จี้มาโอ้โหเข้าช่องกลางเกือบไม่ทันนะครับน้องนิก
เก็บเสิร์ฟแถบครับ มาเข้าช่องกลางครับ ดูครับนิกสไลด์เอาทันครับติดเกี่ยวแล้วครับเตะเบาๆอย่างนี้
เตะเข้าไปโดนเกี่ยวอีกแล้ว
เล็กว่าไงเล็กว่าไงขึ้นเตะโอ้โหติด้เน็ตครับ
ยกเข้ามาน้องเล็ก หัวเตะโอ ยโดนแถบขาวนะครับ ยังไม่เป็นแต้มนะครับ
เย็นส่งครับ
น่าเสียดายนะครับ เกี่ยวได้นะครับ แต่ดีพี่ดำนะครับ พี่ดำดินแดงเข้ามารับชมนะครับ
2-2 ครับน้องนิกตัดหน้าขวาครับพี่แหบ
แต้มนะครับ 2-2 ตัดหยอดไปหาพี่แหบ
ยกสวยครับวิ่งมาเขี่ยครับ
ยก ไหล ถีบหายนะครับ สวัสดีหลายๆท่านนะครับ คุณ ทานทันนี่นะครับทันนี่นะครับเข้ามารับชมสวัสดีทางด้านของคุณสิงโตด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับนะครับทาง เฟซบุ๊กของคุณภูผานะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดทางเพจนะครับขออภัยด้วยนะครับ
คนหมดความหมายยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ
ท่านไหนที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะครับ Facebook ของทีมภูพานแล้วก็ทางเพจด้วยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เสิร์ฟจี้ไปหาตัวทำอย่างเดียวเปิดไม่ออกเปิดไปไหนนะฮะเปิดไปไหลหน้าซ้ายล้นนะครับพี่สกรเปิดทางด้านน้องนิกไหลเข้าไปขี่
ขยับไปครับเป็น 3-2 ยกขึ้นมา เกี่ยวได้ครับมันยังไง
เอ้ายังอยู่นะฮะที
โอ้โห
ทางด้านของพี่สาครฟาวนะครับไปเตะเน็ตหรือเปล่า
เปลี่ยนส่งนะครับ หรือยังไง โอ้ฟาวทางโน้นครับ
เอ้าฝั่งนู้นฟาวนะครับโบลูกไปขาดติดตาข่ายนะครับ
ลูกมันล้นมานะครับตาม ถีบนะครับ
ขยับหนีออกไปแล้วนะครับ
เป็น 4-2ครับ
4-2นะครับ
น้องนิกตีไปที่เล็กอีกครับ
นิกนะครับ เจาะไปหาตัวทำอย่างเดียวเลยช่วงนี้นะครับ โอ้ยเอ้า
เอาระเบิดไปยังได้ครับลูกนี้
โอ้เป็นแต้มนะครับ
แล้วก็ออกนะครับ
เอ้า ออกนะ
<laughs>
แอดมินดูนึกว่าลงนะครับออก
สนามไหนครับศรีนครินทร์64ครับ
เอาละครับ
<coughs> ครับปั่นมาครับน้องนิก
ยังเป็นเสิร์ฟอยู่นะครับ นิกนะครับรับ 1-2ไหลเข้าไปปีสะคอนเตะหายนะครับ
โรยเข้าไป เอาครับเปลี่ยนส่งครับ
สวัสดีครับแอดมินครับผมสวัสดีแต้มนะครับ4-2นะครับเกมเสิร์ฟน้องนิก
4-2ครับจี้ไปที่เล็กอีกครับ
จี้ไปนะครับ
โรยขึ้นมา
นันพี่แหบไหลเข้ายัดตัวยัง
โอ้ต้องตีแก้ครับลูกนี้ครับแหมลูกชงครับ
แก้ตัวได้นะครับสำหรับทางด้านของน้องเล็กนะครับ
ไม่เข้าจุดครับ
ลูกมันยัดตัวเตะ
2-4ครับ
เข้ามารับชมนะครับ
สาครเปิดหัวครับ
2-4 เปิดหัวสวยนะครับ
ยกขึ้นมา
น้องนิกยกไหลเข้าไป
โอ้โห
เตะเล่นทางดีนะครับ
เตะฉี่ครับลูกนี้เปลี่ยนส่งครับ
กำลังเข้าไปครับนะครับวินได้ไหมนะครับ
4-2ครับน้องนิก
4-2 เจ้าสนามนำอยู่นะครับจีหน้าซ้ายไป
จี้ซ้ายไปครับเล็กเปิดได้ครับแหบยกสวยครับลูกนี้
พี่แหบยกเข้ามาสวยนะครับ
โอ้ถีบเล่นทางครับ
แมนเตะยังครับพี่แมนสายแจกใช่ไหม ยังพี่แมนยังไม่เตะนะครับยังไม่เห็นเข้านะครับ
2-4 ครับ
เอาละฮะไล่หน้าขวามาน้องนิกไหลเข้าไปห่างนิดนึงยังแก้ดีนะครับพี่สาครนะครับ
ยกขึ้นมา โอ้เตะดีนะครับ แมนมีเหลี่ยมเหรอ
มาไอเบงกระบานะครับพี่ยงนาโพด้วยนะครับ เข้าช่องกลางนะครับ
เหรอ
ลากเขียวนะครับ กำลังหมดหรือเปล่านะครับสำหรับพี่เล็กเพราะว่าเตะ3เกมต่อเนื่องนะครับเหลือแต่ลูกฉีก
2-4ครับ
แต้มนะครับ 2-4ที่หน้าซ้ายน้องนิกมานะครับ
เล็ก หน้าซ้ายมาครับโอ้โหเสิร์ฟดีครับตรงนี้
ไหลสวยขี่หัวเนตเล่นสบายเลยนะครับ เมฆปีดีครับบอแมนเมฆกาฬสินธุ์ฮ่า ก็ว่ากันไปนะครับเมฆปีดีนะครับเมฆปีดี
เอาครับเปิดไม่ออกเล่นเองครับ ตีหัวเอาครับติดเกียร์ตรงนี้ครับ
ก็ทีมงานปีดีก็หาเหลี่ยมมาเตะนะครับ
สาคร
ถ้าว่างนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ
แต่ก็ดีครับ
พัฒนาการร้อยนะครับเสาร์นี้ก็เปิด แต้มนะครับ 5-2 ตัดหยอดหน้าซ้ายนะครับ
5-2ครับน้องนิกเสิร์ฟครับแอดแบ่งหน่อย 20 แอดไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ทางด้านของพี่แหบยกสวยนะครับ โอ้นะฮะตอนนี้นะครับเลือกที่จะเล่นลูกถีบแล้วก็ตีหัวนะครับสำหรับทางด้านของน้องเล็ก
สวัสดีเสียแฟดด้วยนะครับ
น่าจะหมดแรงแล้วนะครับ กระโดดเตะ
2-5ครับพี่แหบ
ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพราะว่าแรงขาอ่อนนะครับ
เข้าช่องมาครับ น้องนิกชูดขึ้นไปครับ
เอาละครับพี่สกรนะครับเตะประคองไปดีนะครับ
ติด กระชอกออกหลังเลยนะครับ เปลี่ยนทรงนะครับ
แต่นะครับ 5-2 นิกนะครับจุดพุโยงหลังไปนะครับ
5-2 ครับ ยกขึ้นมาสวยครับ
พี่แหบป้อนไหลมา นี่นะฮะ
ระเบิดลงครับ
เอากำลังไว้ใส่ลูก เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งอเงินนะครับ แต่นะครับ
2-5 ครับเอาเงินครับ
2-5 หยอดมานะครับ
อยู่ที่2แต้มนานแล้วนะครับ
นิกไหล ไปนะครับโดนเล็กเกี่ยวได้นะครับลูกนี้ห่างต้องแก้ข้ามมาก่อนนะครับ
เกี่ยวได้ครับเล็ก แก้ไขมาก่อนครับ ตรงนี้เปิดด้วยหัวครับโรยขึ้นไปครับ
ไหลเข้าไปอีกครั้งหนึ่งล้นไหม นี่นะฮะจังหวะการเวอร์ของพี่สะครเวอร์ดีนะครับ
ลูกนี้ครับ ยังไม่ได้แต้มครับเอาเงินครับ
หลังสงกรานต์เจอกันครับแต้ม5-2นะครับ
5-2 ครับมาครับเล็กเปิดครับ
เสิร์ฟเข้าช่องกลางไปทางด้านของพี่แหบไหล
แหบยกสวยครับ
เกือบไม่ข้ามนะครับกำลังหมดนะครับสำหรับทางด้านพี่เล็กนะครับกัดฟันเตะแล้วนะครับ
โอ้โห เซตที่ 3แล้วนะครับของอเงินนะครับวันนี้มา
สวัสดีครับแอดผู้กองชนะเปล่าครับนะครับครับผมสวัสดีคุณวีรยุทธ์น้อยพรหมนะครับผู้กองชนะไปแล้วนะครับ
สามเหลี่ยมแล้วนะครับวันนี้
ขาดด้วยนะครับ
2-5 ครับ มาครับสาคร
คู่แรก
ยกสวยครับ
ไหลเข้าไปสวยนะครับ
อุ้ย
เตะสบายนะครับพี่สาครเพราะว่าตัวยกนี่ยกป้อนเข้าจุด11ด้วยนะครับบูธสาย3เข้ามารับชมนะครับ5-3 เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้
น้องบดถ้าว่างก็หาเหลี่ยมมาเตะด้วยนะครับสำหรับ สนามพัฒนาการร้อยตอนนี้ก็ยัง นะครับหา
2-5 พลิกเน็ตมาครับ
นักกีฬาอยู่ลูกนี้พลิกเน็ตพี่สาครยังเปิดได้อยู่นะครับ
ยกขึ้นไป
ป้อนเข้าไปเตะแป๊กนะครับ
โอ้โหเตะไปไหนครับ
มาอีกหนึ่งแต้มสำหรับอเงินนะครับ
ได้แต้มขยับแล้วครับเอาเงินครับ
เปิดลูกแรกดีแต่ว่าลูกจบสกอร์ต่อ5 2แต้มทันนะครับอเงิน
3-5ครับ มาครับนิก
ไหลหน้าขวาของน้องนิก
โรยไปใหม่ครับ
มาลูกนี้ยกไป
โอ้ยดักทางถูกครับ
เวอร์ดีนะครับพี่สะครนะครับ5-3อยู่นะครับ นิกนะครับจี้ไปหาน้องเล็กที่แหบ ยกมานี่ก็ปริ่มหัวเน็ตเหมือนกันนะครับทางด้านของน้องเล็กนะครับเล่นลูกฝ่าเท้าดีกว่านะครับเซฟกำลังของตัวเองนะครับ3-5นะครับ ตัดมาโอ้โหลูกนี้นะครับ
โอ้โหเสิร์ฟกินอีกแล้วครับ
มาพี่สาครไม่ยอมเปิดนะครับตรงหัวนะครับแต่ว่าเลือกที่จะหลบให้น้องนิกครับไม่เข้าใจกันนะครับ
ขยับอีกหนึ่งแต้มครับเอาเงินครับ
บีมาเป็น4-5แต้มเดียวทันนะครับ
4-5ครับ
4-5เล็ก
ปั่นมาอีกครับ
จี้มาแล้วนะฮะเริ่มจะจี้ตัวทำสำหรับพี่สาครต้อง เอาให้อยู่นะครับ
เตะออกไปติดเกี่ยวแล้วครับ ยกขึ้นมา
ไหลเข้ามาน้องเล็ก กระโดดปาดตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ
เตะลงไปครับโอ้โหเขาคิดว่าตัวเองหล่อนะครับเขา
5 เท่านะครับ
ครับ
กลับมาเท่ากันแล้วนะครับสำหรับอเงินแต่นะครับ 5-5เกมเสิร์ฟของอเงินนะครับน้องเล็ก
ทักทายครับชั่วฟ้าดินสลายนะครับ โอ้ 5เท่ากันแล้วนะครับ ตัดหยอดครับ
ตัดหยอดมาพี่สะครเปิด
เปิด
นิกไหลไปล้น เวอร์ได้นะครับ
เขี่ยได้ครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนส่งครับ
สวัสดีคุณสุทธิ
5เท่ากันครับ
5-5นะครับนิกนะครับ
ไปนอนก่อนนะคะ
จี้ไปหาตัวทำเหมือนกันนะครับ
ฉลองถูกหวยกินอีก
โอ้โหลูกนี้ปาดพลิกเน็ตออกนะครับ
ขอบคุณมากครับแวะเข้ามาทักทายนะครับ
ขึ้นนำเป็น6-5สำหรับเจ้าสนามนะครับ แต้มนะครับ 6-5นะครับ
6-5ครับ
นิกนะครับเจาะเข้าช่องกลางไปพี่แหบหงายเลข4เข้ามาห่างนะครับ
โอ้โห
โอ้โหลูกห่างนี่เตะหนักนะครับลูกไกลเน็ตนี่กระโดดนะครับ
หนัก แรงครับ 5-6ครับ
อะไรมาหาหกแล้ว
หน้าซ้ายน้องนิกครับโอ้เสิร์ฟดีเหลือเกินครับ
โอ้เสือดีนะฮะจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับที่ซ้ายน้องนิกมีหลุดเหมือนกันนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น6
โอ้โหน้องนิกครับ หลุดลูกเสิร์ฟครับ6 เท่ากันอีกครั้งครับ
เท่านะครับ
โอ้ทักทายคุณชินน้ำมันสั่งนะครับ
จีบปีดีให้หน่อยครับเมฆเปิ้ล
มีเหลี่ยมใสไหมครับน้องบูธมามีเหลี่ยมแน่นอนนะครับ
เอตีครับนะครับ เมฆเปิ้ลใช่ไหมใครข้ามเนาะเหลี่ยมไหนเหลี่ยมไหนครับเดี๋ยวจีบมาทางเมสซี่หนึ่งนะครับทักเข้าไปได้นะครับ
เข้าช่องกลางครับปั่นไม่ข้ามครับ 6-6ครับ
แต้มอยู่ที่6-6 จีไปเปิด
มิงกระบาคุณซุนโซ
ไม่ดีนะครับจังหวะนี้
ยังไงครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
เตะไม่ข้ามนะครับพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้าสนามนะครับ
แอบหยอดนะครับไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของเจ้าสนามครับ7-6 ครับ
7-6 นะครับ สวัสดีพม่าน้อยด้วยนะครับสำหรับมานะพีเอกับ
มีคนฝากมา
7-6 ครับน้องนิกจุดพุไปครับ
โรเจอร์นะครับ 7-6นะครับ
โรยขึ้นมาครับ
ไหลห่างตัว เตะได้นะครับ สวัสดีพี่แฮมนะครับพี่แฮมน้อยร้อย ยินดีต้อนรับนะครับ
6-7ครับ
6-7ตามหลังอยู่1แต้มออกเงินนะครับ
ปั่นมาที่สาครครับ
จีมานะครับ ทางด้านของนิกไหล ไปโดนพี่แหบเกี่ยวนะครับ
ติดเกี่ยวครับ เป็นไงครับ
ยกบอลเข้ามาน้องเล็กถีบได้แต้มนะครับ
เขี่ยครับโอ้ลูกนี้เป็นแต้มครับเอา
ตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ
7-7
ไม่ยอมนะครับทางด้านของอเงินนะครับ
เกมเสิร์ฟก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นครับเอาเงินครับ
สวัสดีคุณขวัญเมืองสิ้นเคราะห์ด้วยนะครับ แอดไลน์แนวนอนได้ไหมครับไม่ได้นะครับตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องจะมีปัญหาครับ
7เท่ากันนะครับ เปิดหัวครับสาครยกขึ้นไป โอ้โห
อย่าตะกอมาเจ็บดิเตะแห้งเพียง
ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า
แรงมีแค่นี้นะครับ
โทรศัพท์เป็นเหมือนกันนะครับ
7 เท่ากันครับ
แต่นะครับอยู่ที่7-7นะครับจีไปหาทางด้านของพี่เล็ก
ยกขึ้นมาครับเล็กออเงินตีหัวเอาครับลูกนี้
พี่แหบไหลเข้ามาสวย ตีเกี่ยวพี่สาครทางด้านของนิกยกเข้าไป
โอ้โหไปยังไง ล้นมาเอาล้นคืนมาโอ้โหยังไง
เบอร์ไม่ถึงเอ้ากระชอกกลับมา โอกาสทำแต้มนะครับพี่สาครเตะเป็นแต้มนะครับพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ชุดขึ้นมาใหม่สาคร เหนียวลงไป เอาขยับแต้มครับโอ้โห
8-7 นะครับ
แหม่ไม่ห่างครับ
สวัสดีคุณภูสินนวลใสนะครับ เปิ้ลแรกข้ามฟรีกับตีครับนะครับเปิ้ลแรกข้ามฟรีกับตี
ทักทาย อะไรเนี่ยค
เปิ้ล
อปลิงเหรอ
ไม่รู้ว่าเปิ้ลข้ามฟรีเป็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถามให้นะครับ
พงฤทธิ์
น้องเมฆว่าไงนะครับน้องเมฆ
อ่านไม่เป็นกับภาษาอังกฤษ
สวัสดีป๋าพงษ์นะครับเดชธนาผู้สร้างอายุนะครับมาชมนะครับ
โอ้โปรไฟล์นี่เป็นลิเวอร์พูลนะครับ
สวัสดีครับผมครับนะครับสวัสดีนะครับป๋าพงษ์นะครับ
เอาเกมเสิร์ฟน้องนิกนะครับ 8-7ครับ
8-7นิกนะครับ
ตัดหน้าซ้ายครับ
ตัดมาหน้าซ้ายนะครับยังเปิดได้อยู่พี่แหบโบทูเวอร์ไม่ถึงนะครับโอกาสทำแต้ม
ดูครับ แหบยกขึ้นมาเล็ก เขี่ยไม่ถึงครับ ยังไงสาครเป็นแต้มไหม
ลูกนี้พี่สาครเตะไปพี่แหบยังโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ
ติดเกี่ยวพี่แหบยกกลับหลังมาโอ้โห ไม่เข้าจุดครับ ขยับแต้มครับ
ไปเป็น 9-7นะครับ
หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับเจ้าบ้านนะครับ กินอยู่
แต้มนะครับ
กินแก้วเล็กยังไม่หมดเลย
9-7ไปหาตัวยกนะครับพี่แหบยกสวยนะครับ
9-7นะครับมาครับดูครับ อุ้ยถอดเสื้อแล้วครับน้องเล็ก
เกือบจะได้ข้ามนะครับ
เอาครับ ได้ที่แล้วครับ
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทางด้านของสทมี่ด้วยนะครับพี่มี่เข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ไม่กินแต่กินได้นิดๆหน่อยๆ
7-9นะครับ
7-9 ครับไล่หน้าสายมาครับตรงนี้ยังไงกองเชียร์หลบหน่อย
เสิร์ฟมาดีนะฮะไล่สาย ไหล
โรยขึ้นไปสาครโอ้เคลียร์ถึงเอาไปลองครับอย่างนี้น้องเล็ก
เข้าไป โดนทางด้านของน้องเล็กเกี่ยวได้ลากมาเตะเรียบร้อยนะครัเป็นแต้มนะครับ
ลุมระเบิดโอ้โห ขยับแต้มไล่ขึ้นมาครับอเงินครับ
ไล่บีมาเป็น 8-9 ไม่ยอมนะครับออเงินนะครับ
ก็เตะบ่เตะแห้งคือเขาน่ะนะ
เป็น 8-9นะครับ
ต้องสู้แล้วนะครับไม่สู้ไม่หมดนะครับเพราะว่าเป็นเหลี่ยมสุดท้ายแล้วนะครับ
เอาแล้วครับ
สวัสดีทางด้านของเฮียทุยปากน้ำด้วยนะครับทุยหนองคายนะครับ
มา
มารับชมนะครับ
เอาครับเกมเสิร์ฟอีกครั้งครับ
แต้มนะครับ8-9 ที่แหบ
แหบเอาเงินตัดยอดครับลูกนี้ง่ายไปครับลูกเสิร์ฟ
ตัดยอด มานะครับทางด้านน้องนิกไหลยัดตัวนิดนึง
โรยขึ้นมาครับสาคร โอ้โหเริ่มไม่อยากจะเตะแล้วครับเตะไปติดเกี่ยวทุกทีนะครับ
โอ้เกือบไม่ข้ามนะครับลูกยัดตัวนะครับ
นั่งแค่แรควายครับทักทายด้วยครับสวัสดีคุณติ๊กโปอาโปรนะครับ
สูสีนะครับปลายเกมแล้วนะครับ9-8นะครับน้องนิก
9-8ครับเกมเสิร์ฟน้องนิกมาที่ร่อง
ขี่ไปหาเล็กเปิดไม่ออก
เล็กยังไง เขี่ยมาอย่างนี้น้องนิกเซแล้วเซแล้วโรยขึ้นไป
ลากมา เกี่ยวได้นะครับ ไหลเข้าไปพี่สะคร
สาครแตะหยอดเอา
จอโอ้โหไปเลือกแต่หยอดนะฮะอันนี้
โอ้โหเขาเห็นพอดีตีหัวหยอดโอ้โห
ตรงนี้เอาหยอดคืนเรียบร้อยดีนะครับ
เรียบร
นะความเด็ด้ขาดนะครับไม่เลือกเตะนะครับ
อยมา ไม่เป็นแต้มนะครับโอ้โห
ไปหยอดเพราะว่าทางด้านของพี่แหบก็ยืนขยับ
อยากเจอแอดมินในหวานหวาน
ยืน จัดให้เลยนานๆเจอ
8-9ครับ
นานๆเจอกันมาเลย
มาครับ
ออกรอบเลย
น้องนิก โรยขึ้นไปสวยครับ
เอาละพี่สาครนี่ไงเอ้าโอ้
เฮ้ยติดเกี่ยวยังไงเอาใหม่ครับ
โหยังติดเกี่ยวนะครับยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลา
หลุดขึ้นไป
อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหต้องเอาปริ่มครับ
ตอนนี้นะครับ
ต้องเอาปริ่มให้เขี่ยๆครับโอ้โหไม่งั้นติดเกี่ยวอย่างเดียวเลยครับ
พะวงแล้วนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขาไม่กลัวลูกเตะของพี่สาครแล้วนะครับขยับมารอ
อย่างว่าแล้วแอดมินยังเกี่ยวได้เลยครับขาข้างๆก็เกี่ยวได้นะครับลูกเตะสาครครับ
สวัสดีป๋าเยี่ยมนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีทางด้านของคุณพรชัย
9-8ครับ
98นะครับห่างแค่แต้มเดียว
สูสีหนีแพ้ครับมาโรยขึ้นมาเล็ก
เข้ามาสวย
เขี่ยหยอด
พี่ท้ายนะครับ
เอาแล้วมีลูกบูลูกบุญนะครับฝั่งโน้นนะครับ
สวัสดีทางด้านของพี่งามด้วยนะครับพี่งามใจดีเข้ามารับชมนะครับ
ไปอยู่
สวัสดีเฮียเข่งล้านลานะครับคุณบุญรับบุญล้อมนะครับเข้ามารับชมนะครับ
เกมเสิร์ฟพี่แหบครับ
แต้มนะครับ 8-9เข้าหน้าซ้ายตรงนี้นะครับหมายเลข 4สวยนะครับ
หน้าซ้ายครับน้องนิก ยกขึ้นไปครับ
โดนพี่แหบเกี่ยวได้
โอ้โหจีแอบเกี่ยวอีกแล้วยังไงเล็ก
ยกเข้ามาน้องเล็กซันแบ็กมาเป็นแต้มโอ้ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ
โอ้โหเด็ดขาดมากครับเตะลูกนี้ครับ แหมเตะวัดเลยนะครับ
9 เท่านะครับโอ้ปลายเกมเหลือฝั่งละ 3 แต้มนะครับดูนะฮะ
ชงไปเข้าหน้าซันแบ็คครับ เอาละครับตีเสมออีกครั้งครับเอาเงินครับ
ว่าฝั่งทางอเงินนี้จะพลิกแซงไหมไล่มาตีเสมอได้แล้วนะครับ9-9นะครับ
9-9ครับเสิร์ฟหยอดครับเปิดได้ไหมเปิด
ตัดยอดมานะครับพี่สะครเปิด
ขึ้นมายกสวยครับ
น้องนิก ยกชูไว้
นี่ครับต้องยกให้ปริ่มให้เขี่ยครับเพราะเตะติดเกี่ยวตลอดนะครับ
เขี่ยเบาๆนะครับ
เอาแล้ว เป็นเกมเสิร์ฟเจ้าบ้านนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสี
9-9 ครับน้องนี้ครับ
9-9 นะครับน้องนิก เสิร์ฟ
ไล่ไปที่เล็กเปิดหัวครับเปิดไม่ออกนะครับลากขึ้นมาโอ้โหอัดแรงแรงลูกนี้ครับ
ที่ไล่เส้นไปนะครับพี่เล็กเปิดไม่ออกนะครับ ยกลากเล่นนะครับหัวเต็มข้อนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
สวัสดีคุณสาครนันทสมบัตินะครับก็9-9นะครับ
9เท่ากันครับ
เล็กอเงินนะครับที่มาหาพี่สาครนะครับนิกไหลอ้อมเข้าไปลูกนี้
เสิร์ฟข้ามหัวครับสาครโดดเปิดครับ ยกล้นหรือเปล่าครับ โอ้โหไปรอแล้วนะครับพี่แหบครับ
เกี่ยวทันนะครับ
ไปถูกทางครับแต่เกี่ยวไม่ได้นะครับ
เสิร์ฟกินเสิร์ฟกินนิก เสิร์ฟเข้าตรงกลางกันหน่อยแซมเสิร์ฟเข้าตรงกลางหน่อย
9-9 ครับกองเชียร์บอกเสิร์ฟเข้าตรงกลางโอ้โยงหัวดีกว่าครับ
9-9 อยู่นะครับ อยู่หลังไปนะครับ
ยังไงพี่แหบโรยมาตัดแบกหรือเปล่า
เปิด ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วเข้ามาเหลี่ยมเซนเรียบร้อยพลิกแซงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้โห ครับเป็นผลครับโรยข้ามหลังไปครับ
ขึ้นนำเป็น 10-9สำหรับเจ้าสนามนะครับ
ขึ้นนำอีกครั้งครับเจ้าบ้านครับ แม่สูสีเหลือเกินครับ10-9ครับ
แต้มนะครับ10-9นะครับ นิกนะครับตัดไปหน้าซ้ายของพี่เล็กนะครับ
ตีไปหน้าซ้าย นะครับ พี่แหบยกมาสวยครับเล็ก
พี่แหบยกเข้ามาหัวเต็มข้อนะครับ
ใส่เข้าไปโอ้โห เกี่ยวไม่ทันนะครับ สวัสดีคุณออยด้วยนะครับ
สวัสดีคุณอลงกรณ์นะครับเข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ก็มารับชมนะครับ
ทักทายชาวเมียนมาด้วยนะครับมีกระบานะครับ
ทักทายเสียยาวด้วยนะครับ
9-10นะครับเกมเสิร์ฟของเล็กนะครับจี้มาพี่ตะกอนเอาเปิดไม่ออกลูกนี้ต้องล่างเน็ตเองเตะไปโอ้โหเตะด
ปั่นมหาสาครเฮ้ยยังไงโอ้โห โอ้ เอาตัวรอดไปได้ครับ
ีนะครับ
โอ้น้องนิกนี่วิ่งมาเกอร์นะครับโอ้โห
นะครับ
ใจหายวับ
เจ้าสนามนะครับ
ไม่ไอตัววิ่งมาใจหายวับลูกไปไหนวะ
ตั้งใจมากเลยลูกนี้
ครับ
สามยังนำอยู่นะครับ
3-2 ต่อ 3-2 ต่อ
10-9นะครับ
10-9 นะครับน้องนิก
นิกนะครับจุดถูไปอีกครั้งหนึ่งนะครับซื้อกำลังของน้องเล็กแล้วนะครับไหลห่าง
จุดผู้ไปครับ เล็กเปิดดูครับพี่แหบโรยมาห่างไหม ห่างแล้วเกี่ยวได้ไหมเกี่ยวไม่ได้ครับโอ้โห
เตะดีนะครับลูกห่างอย่างนี้เตะดีจริง ๆ นะครับแต่ลูกหัวเน็ตในแกไม่กล้าเตะเพราะว่ากลัวขาไปเกี่ยวตะข่ายนะครับ
มีเหลี่ยมไหมครับมาก็ต้องมาต่อนะครับ หลังเท้าล่างกับน้องบูธไปเลยปอนมา
แต้มนะครับ9-10
9-10ครับเล็กโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
นะครับ สวัสดีพี่เทอรี่นะครับพี่เทอรี่ วันนี้9นะครับเกมเสิร์ฟของน้องนิก
10-9ไล่ซ้ายไปครับเล็กเปิด
ไล่เส้นไปหน้าซ้ายเปิดสวยนะครับ ยกสวยด้วยนะครับจบสกอร์สวยงามนะครับ
ยก โอ้โหยังไม่เห็นใครเกี่ยวเลยนะครับ ลูกหนักๆแบบนี้ครับ
เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งอเงินนะครับ
เอาละครับมาแล้วครับลูกตะกร้อนะครับ กลับเข้ามาสู่เกมต่อนะครับ
FC ทีมงานกับราชสีห์ครับนะครับครับผมนะครับสวัสดีคุณเรียกข้าว่าวีรบุรุษเพียงดินนะครับ
เกมเสิร์ฟเอาเงินครับ 9-10ครับพี่แหบเสิร์ฟนะครับไล่หน้าซ้ายมาครับโอ้โหทำไมใช่น้องนิกนี่ไม่น่าจะอยู่ครับลูกนี้
9-10 นะครับพี่แหบไล่ซ้ายนะครับเสิร์ฟถือว่าเสิร์ฟเรียกเส้นดีนะครับปอนพร้อมกับพี่สะกร
โอ้โห
เตะไม่ข้ามนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ 10 เท่านะครับโอ้จังหวะนี้ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับทางด้านของพี่แหบนะครับ
รอนานเกินไปครับตีเสมออีกครั้งครับโอ้โห ทักทายคุณตา กองซิ่วนะครับทักทายน้องเต่าด้วยนะครับ
จากบาทนอนะครับ
เอาครับเอาละครับราคาเริ่มขยับนะครับ
คู่นี้ชิงอยู่ที่6 สวัสดีคุณสมานชัยเจริญด้วยนะครับ
สายโกงเริ่มมารวมตัวกันแล้วนะครับเอาแล้วครับ
ฝรั่งผมวางนี่ได้ใช่ไหมฝากหน่อย
แต้มนะครับ10-10นะครับ
สวัสดีครับ
ออกเงินนะครับเสิร์ฟจี้สายของน้องนิกมา
ยังไง น้องนิกโรยขึ้นไปสวยครับ
ทางด้านของพี่สาคร เตะไม่โดนนะครับกระโดดหลอกนะครับ
โอ้โห FCS ขอบคุณครับผม
พี่ก้องพร้อมยังนะครับ
มาแล้ว
พี่ก้อง10-10นะครับ
10-10 ครับ
นิกนะครับ ตัดยอดไปพี่เนี่ยโอ
โอ้โหพลิกเน็ต้ฝั่งตัวเอง
ยโดนแนวขาวกระเด้งกลับคืนมานะครับ
แม่นึกว่าลงฝั่งโน้นครับ
ไม่ข้ามนะครับ ไม่เป็นใจจริงๆนะครับหลังๆนะครับ
เปลี่ยนทรงครับแม่น่าเสียดายนะครับ
สองลองสามลองลอง
เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งอเงินนะครับ
เอาครับเกมเสิร์ฟน้องเล็กบ้างครับ10เท่ากันครับ
10-10นะครับ
สาครเปิดนะครับน้องนิก
จี้เข้ามาช่องกลางนะครับเปิด
ยกห่างเลยครับ
นิกยกห่างนะฮะลูกนี้โอ้ยเตะคอนไปดีนะครับ
เอาโห โอ้ทางนู้นยืนงงครับ
ใจหายใจคว่ำนะครับเจ้าส้นามนะ
โอ ยกขาดนะครับลูกนี้ครับ แต่ฝั่งนู้นไม่ขยับตัวนะครับ
เอาละฮะ ใครจะขึ้นแท่นก่อนกันนะครับ
5-4 ต่อ5-4ต่อ
ครับลั่นไปหมดแล้วกองเชียร์นะครับ
เสมอกันอยู่ที่ 10-10เกมอยู่ที่12แต้มนะครับ
ราคาเริ่มเดินครับ เกมเสิร์ฟน้องนี้ครับ
10-10นะครับน้องนิก
10เท่ากันครับ
เสิร์ฟไปนะครับเข้าช่องกลางเล็กเปิดลากเล่นเองนะครับพลิกเน็ตลงนะครับ
จี้ไปที่เล็กครับ เล่นเองครับ เอาครับทำได้ดีนะครับสวัสดีแบงค์ภาคินด้วยนะครับ
สวัสดีคุณ มนเมืองลุงด้วยนะครับ สวัสดีทางด้าน คุณ สุรศักดิ์สามีพักนะครับสวัสดีครับกับผมนะครับทักทายเข้ามายินดีต้อนรับนะครับปลายเกมนะครับ 10-10เกมเสิร์ฟของอเงิน
ทักทายคุณ คนรากหญ้านะครับ 10 เท่ากันครับเกมเสิร์ฟแหบเอาเงินครับ ปั่นมาที่สาคร
ที่แหบ ตัดมาหน้าขวา
ไม่รับนะครับลูกนี้
ไหลเข้าไปสวยนะครับ
เอา
เตะดีนะครับพี่สะกรนะครับ
เปลี่ยนส่งครับโอ้โหใครจะขึ้นแท่นก่อนนะครับ
ปลายเกมอึดอัดเหลือเกินนะครับใจหายใจคว่ำนะครับกองเชียร์ทั้งสองฝั่งนะครับ
ทักทายคุณนันทวัฒน์นะครับ
44 ท่านนะครับเข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับ10-10นะครับ
10เท่ากันครับ มาครับแหบจับ
ขี่ไปครับพี่แหบ
สวยครับลูกนี้
มาสวยนะครับ
ตีหัวเอาครับ
โอ้โห
นู่นครับลูกไปส่งไปหากรรมการเลยครับ
ลูกนี้นะครับ ถ้าตีหัวนี่มีโอกาสที่จะโดน
เอาครับเอาเงินเสิร์ฟ
แต่อยู่ที่10-10อองกันได้เสิร์ฟนะครับพี่แหบ
ออกหลังครับ
ไล่มาหน้าซ้ายออกนะครับ สวัสดีทางด้านของน้องแซมด้วยนะ
เอ้ย
ครับโจ้ไหมครับ อ๋ออยากเดียวอ้าวน้องโจ้เอกมัยนะครับลืมชื่อไป ยินดีต้อนรับนะครับ
10-10ครับน้องนิก
10-10อยู่นะครับที่ไปหาทางด้านของ
จี้ไปที่เล็กครับ เอาครับพี่แหบยกมา
น้องเล็ก ที่แหบไหลสวยนะครับกดไปต่อไม่ถึงนะครับ
เกี่ยวหน่อยครับเล็กบอกว่าเกี่ยวหน่อยนะครับ
ทางด้านของพี่น้องเล็กนะครับน่าจะเซฟกำลังไว้เตะในช่วงปลายเกมนะครับเริ่มจะเตะแล้วนะครับช่วงต้นเกมนี้เลือก
ใครจะไปเกี่ยวครับเตะแบบนี้ครับ เอาผัดกันเสิร์ฟนะฝั่งนู้นนะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับ
เล่นลูกหัวลูกกระโดดเฉียบนะครับ
เอาครับเล็กเสิร์ฟบ้างครับ10เท่ากันนะครับปั่นมาครับน้องนิกดูลูกยกครับโอ้โหโรยเข้าไป
10-10นะครับ มีเท่าไหร่ต้องออกให้หมดแล้วนะครับสำหรับอเงิน ไหลเข้าไปพี่สองคนเตะไหมครับโอ้ยขึ้นแท่นเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับพลิกแซงแล้วสำหรับอเงินนะครับ
โอ้โห เอาแล้วขึ้นแท่นก่อนแล้วเอาเงินครับโอ้โห เตะลูกนี้ครับ
มาพลิกแซงในช่วง
รอจังหวะนานเกินไปหน่อยครับสำหรับสาครนะครับ
ปลายนะครับ ทางเจ้าสนามนี่ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วนะครับ
11-10 แต้มนะครับ
จะเป็นเหลี่ยม แรกหรือเปล่าครับเอาเงินที่จะชนะนะครับโอ้โหมีโอกาสแล้วนะครับ
ไล่ไปไล่มา ท้ายสุดแล้วแซงนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งแรกของฝั่งอเงินนะครับ
เป็นเหลี่ยมที่3ของเอาเงินครับเหลี่ยมนี้นะครับ11-10นะครับเกม 12ครับมาครับน้องนิก
11-10นะครับเกมไม่เกมนะครับต้องล็อกร้อยเท่านั้นพี่สากรลูกนี้
ดูลูกยกครับ สาคร โอ้โหยังอยู่ครับ
อ้าวยังได้นะครับยังล็อกอยู่นะครับ มิงกระบานะครับมิงจีจีนะครับมารับ10-11นะครับน้องนิก
ล็อกไว้ก่อนนะครับ 10-11ครับ
เสิร์ฟ
หน้าซ้ายสุดๆครับยังไงพี่แหบหันหลังยก
ไล่หน้าซ้ายนะครับเปิดโป่งหลังไป
กลับมาต่ำแล้วครับต่ำแล้วครับโอ้โห
เตะไปข้ามนะครับตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้าสนามนะครับ
เอา แล้วครับ โอ้โห
มาเท่ากันอยู่ที่ 11-11 นะครับ
11 เท่ากันครับ
ไม่รู้ว่าใครจะชนะไม่รู้ว่าใครจะเข้าวินแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เกมเสิร์ฟอยู่ฝั่งทางเจ้าสนามนะครับ
เกมเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายครับริมเส้นครับ หันหลังยกครับพี่แหบ เรียบร้อยเลยครับ
เป็นฝั่งอเงินนี่ต้องกลับมาล็อกร้อยเหมือนกันนะครับ
เอาโอกาสของเจ้าบ้านครับ อเงินนั้นใช้ไปแล้วนะครับ ครั้งแรกนะครับ match point นะครับ
สวัสดีหลายๆท่านนะครับ
มาดูเจ้าบ้านบ้างนะครับ
ที่เข้ามารับชมในช่วงท้ายเกมนะครับแต้มเดียวนะครับ
match point ของเจ้าบ้านครับ 11 เท่ากันนะครับ
11-11 นะครับ เกมไม่เกม
เกมเสิร์ฟไปครับไล่ไปครับดูพี่แหบ
นิกนะครับจี้ไปนะครับ เล็กเปิดทางด้านของพี่แหบไหลเข้ามาพี่หายนะครับ
ยกมาสวยครับ ติดเกี่ยว เกี่ยวไม่ได้ครับ เอาแล้วเปลี่ยนส่งนะครับ
เอาละครับเจ้าสนามก็ต้องกลับมาล็อกใหม่นะครับ สวัสดีทางด้านของ
เอาละโอกาสครั้งที่2ของอเงินนะครับ
ป๋าจอยด้วยนะครับอาจารย์จอยนะครับ
11 เท่ากันนะครับ
แต้มนะครับ 11-11
เล็กมาปั่นหาสาครเปิดหัวครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับน้องเน็ก
เสิร์ฟจี้มานะครับพี่สากรเปิดน้องนิก โยงสูงไหมเตะโดนไหมโดนพี่แหบเกี่ยว
ยังเอาไปได้ครับเตะ ติดเกี่ยวเลยครับอเงินลอยขึ้นมาเล็กว่าไงเล็กว่าไงเตะฉีกหนีโอ้โห
ไหลเข้ามาน้องเล็ก พลิกแซงนะครับสำหรับทางด้านของอเงินนะครับ
พลิกแซงท้ายเกมครับอเงินครับ คว้าชัยชนะเป็นแมตช์แรกของทีมนะครับ
เบียดกันนะครับอย่างเฉียดฉิว ตามมาแซงนะครับสำหรับ
ในเหลี่ยมแรกข้ามฟรีกับสาครนะครับ
ทางด้านอเงินนะครับโดนทางด้านพี่แหบเกี่ยวได้นะครับ
เอาละครับ สู้กันได้มันนะครับคู่นี้สูสีนะครับเอาละครับขอตัดคลิปไปก่อนครับยังมีคู่ต่อไปให้รับชมนะครับ
ต้องยกเครดิตให้เลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่าน
ก็ต่อไปก็เป็นเวทเล็กๆลงมานะครับ
ที่เข้ามารับชม กดแชร์นะครับติดตามไปเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม
ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับ